ไงบ้างครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็หายหน้าไปนานนะครับเป็นหลายเดือนน่ะเพราะว่ามีเวลาแคสไง พอรู้จักแอปไปค้นหาแอปที่ แฮก Wi-Fi นะครับ ก็มีอยู่3แอปนะครับ แต่ผมเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้แต่ผมแฮกเป็นนะครับ ก็มีง่ายๆนะครับ คุณต้องไปมีตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับ คุณต้องมีตัวนี้ถึงจะโหลดได้ เอาวิธีโหลดก็ โคตรง่าย เดี๋ยวสอนคลิปหน้าแล้วกัน ตอนนี้มาสอนแฮกก่อนแล้วกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลาแป๊บนึงนะ ขอลองดูแอปเรื่อยๆก่อน ตัดคลิปก่อน ผมเพิ่งได้แอปมาเมื่อกี้นะครับ ก็สรุปว่าที่แอปที่แฮกได้ของจริงคือเป็นแอปนี้นะครับ แบบแอปนี้ก็ต้อง root นะครับ ผมไม่รู้ว่าแน่ใจว่า root เปล่าแต่ที่ผมรู้น่าจะ root อะ แต่ผมไม่แน่ใจว่า root เปล่า แต่ยังไม่ต้อง root นะครับ เดี๋ยวไว้ตอบคำถามในคลิปหน้าแล้วกัน แล้วมีแอปนี้นะครับ เดี๋ยวสอนโหลดคลิปหน้า อ่ะ พอมีแอปให้เรา มันจะให้สมัครนะครับ คุณต้องใส่ รหัสอะไรหาเฮียเนาะ ใส่ไว้เดี๋ยวมาสอนสมัครแล้วคลิปหน้า ตอนนี้ไม่เสียเวลาก็กดเข้าไปเลย แต่ผมสมัครเรียบร้อยแล้วไง มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย รอสักครู่นะครับ อันนี้ผมก็ได้ 50% ตอนนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยให้เรากดเข้าไปตรงอันนี้เลยนะครับ Wi-Fi กดไปปุ๊บ กด โอเค โอเคปุ๊บนะครับ กดมันจะเข้า Wi-Fi ให้นะครับ แล้วเราสักครู่ แล้วกดเข้าไปตรงนี้ ชื่อ แล้วกดค้างนะครับ กดค้างไว้เลย กดค้างแล้วกดจะเห็นว่าวางนะครับ วางไปเลย แสงรหัสนะครับ 8427896 นะครับ ก็คือ ก็แค่นั้นแล้วกดเชื่อมต่อเท่านั้นแหละ ก็ใช้ได้นะครับ กดเชื่อมต่อก็ใช้ได้ ง่ายไหมครับ แฮก Wi-Fi อย่างง่ายนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละ ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละ บ๊ายบาย